สวัสดีครับทากะครับ Omiyage JAPAN วันนี้ทากะหาดูคลิปน่าสนุกมากครับ คลิปชื่อ Grilled Frog Sausage Best Local Isan Food in Surin ของช่อง I Roam Alone ครับ เขาลงคลิป4เดือนที่แล้วคนดูตอนนี้730,000ครั้งครับสุดยอดจัง วันนี้ถ้าสนใจคลิปนี้ก็เลยทุกคน ดูด้วยกันครับ ถ้าสอนภาษาญี่ปุ่นด้วยนะครับ โอเคนะสตาร์ท
เออนี่คือไส้อั่วกบ แกป๊อป แกใช่
แกโป
แก
แกโป
สุดยอดเลย อันนี้คุณยายอุทานว่าอะไรคะ
กระนุยเชฟ
ลุยแชร์แปลว่าอะไรอ่ะ
แปลให้ด้วยเลยไหม
ตอนนี้อยู่ที่หน้าบ้านของ
ที่นี่คือสุรินทร์ใช่ไหมครับถ้ากาไม่เคยไปสุรินทร์ครับ
ใครอ่ะอันนี้แม่แปมนะคะ แต่งหน้าเตรียมออกกล้อง
มาจะไปเที่ยวจ้ะ
นี่คือหน้าบ้านเธอถูกไหม
คนนี้เป็นคนเปรหรือเปล่าครับ
อันนี้คือทำอะไรกันอยู่วะ
เขาทำ
กระบองใช่นี่คุณยายเขาทำกันอยู่
ใช่ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
จุงกะ
จุงกาว่าอะไรจ๊ะ
สวัสดี
จุงกาค่ะ ปกติคุยกัน
จุนคะก็คืออะไรครับ ถ้าใครรู้จัก เขียนคอมเมนต์ส่งให้ตากาได้ไหมครับจุนคะก็คือสวัสดีหรอ ถ้าจุนคะเป็นสวัสดีก็คือภาษาญี่ปุ่นว่าこんにちはครับ ทักทายใช่ไหม
อะไรอ่ะ
ถ้าแถวนี้ก็จะเป็นแบบพูดเขมร
งั้นขอเข้าไปดูใกล้ๆกัน
ว้าว
หนูแอบมาดูยัดไส้ยังไม่เหลือให้ยัดแล้ว
ยัด
มิ้นท์เนี่ยท้า
ไส้
ก็เนี่ยแหละค่ะคือยัดไส้
เอาไปเทเลยยัดให้เขาดู
ไหนลอง
ไม่ต้อง
หน่อย
อ้าว
ให้หนูดูนะ
เทไม่ต้องเทก็นี่คอยเรื่อยๆนี่เออไม่ต้องเท
อ๋อนี่
ปี พอปีพอ
ปีเออปีเต้าเออปีเต้า
เรียกว่าอะไรนะคะแกบอง
แกโป
แกป๊อปแก
แกโป
แก
เก็บป๊อป
แกบอบ
แกโป
อะไรแปลว่ากบอะคะ บอบคือ
ยัดไส้
อ๋อแกบบอบก็คือกบยัดไส้นั่นเองนะคะ
โอ้ เก็บป๊อป ก็คือกบยัดไส้เก็บ อะไรนะ ดูอีกครั้งหนึ่งนะอะไรนะเก็บป๊อป
ปีเออปีเต้า
ป๊อปคือยัดไส้
เรียกว่าอะไรนะคะแกบอง
เก็บเก็บป๊อป
แกป๊อป แก
เก็บป๊อป
แกบอบ อะไรแปลว่ากบอะคะ บอบคือ
เก็บป๊อป
อ๋อแกบบอบก็คือกบยัดไส้นั่นเองนะคะ
เก็บป๊อปก็คือกบยัดไส้ กบยัดไส้ แปลว่าภาษาญี่ปุ่น カエルのソーセージครับ โอ้ ไม่เคยกินแค่กบก็ไม่เคยกิน
อ๋อเนี่ยก็ต้องมาเสียบไม้เด้อ
อืม
ไม้อันนี้เขาเรียกอะไรตะมดเขาเรียกตะมดอะไรนะหมายสิ
ตะมดตะมด
ทั้งหมด
ตะมดตะมดภาษาเขมรเขาเรียกตะมดแต่ภาษา
ตะมด
Thai เขาเรียกอะไรไม่รู้นะ
ทำไมเขาเรียก
เอออ้าปากมันด้วย
ทำไมเขาไม่รู้ภาษา
ปากตะมดน่ะอ๋อเอออ้าปาก
Thai ตะเกียบเหรอ
แอปบอบมาอยู่ในตะมด
ไม้
โมโนน้องตะมด
อะไรนะคะ
โมโน
มอนเยา
น้องตะมด
อ๋อตะมดแปลว่าอะไรอะคะ
มันก็อยู่ในตะมด
อ๋อแอปบอบ
เออ
อันมาเนอในตะมด
เออ
อย่างนี้คือได้ไหมคะ
ได้อยู่แล้วได้แล้ว
ได้ค่ะ อันนี้คือดีไม้เด้อ
ได้สวยได้สวย
เสียบตะมด ตะมดหน้าตะมด
เก็บ
กบเกือบไปหมดแล้วนะคะน่ะ
พบ กบยัดไส้
ตกใจอุทานว่าอะไรคะ
ตกใจ
จริงเหรอ จริงเหรอ
จริงอุทานว่ากระนุย
อุ้ยหอยอะไร
อ๋อแปลว่าหอยอันนี้คุณยายอุทานว่าอะไรคะ
กระนุยเชฟ
ลุยแชร์แปลว่าอะไรอ่ะ
ไม่ได้เข้าใจ
ก็แปลให้ด้วยเลยไหมธรรมดาคนเขมรเขาก็อุทานอย่างนี้แหละ ไม่งั้นก็ใหญ่อะไรใหญ่นี่ก็
โอ๊ยไปใหญ่แล้วเนี่ยตายแล้ว
มันก็ตกใจมันก็บางทีก็กระดอทงเหมือน
กระดอทอง
ก็ไม่หยาบเราเป็นคำอุทานบรมราช
มันก็เป็นอวัยวะส่วนหนึ่งนะคะ
บ้านเก็บ
ถ้าก็เข้าใจแล้วภาษา ไม่ได้เข้าใจแต่เข้าใจแล้วครับ
อ่ะไปค่ะไปปิ้งไป
เดี๋ยวยาย
โอ้
ปิ้งไปปิ้ง
จะเอามา
อยากไปที่นี่เลยครับ
จริงๆที่สุรินทร์นะคะที่ดังมากอีกอย่างหนึ่งก็คือผ้าไหมทอมือใช่ไหมคะ
จ้า
เนี่ยที่เห็นว่าสีสวยแล้วก็แบบ
อ๋อ ผ้าไหม
ละเอียดไล่สีแบบโอ้
ผ้า สุรินมีชื่อเสียงเหรอครับ
สวยมากอันนี้ทอเอง
ผ้า
นี่คือแบบนุ่งข้างเหรอคะ โอ้
น่าจะมีชุดสำหรับผู้ชาย
ไม่เคยเห็นนุ่งแบบนี้มาก่อนเลยอ่ะอุ้ยสวยมากเลยค่ะเดี๋ยวมันขอวางก่อนนะคะนี่นะคะก็คืออย่างนี้เลย
ด้วย นี่อยากได้อยากได้จริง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 
อันนายเนียงจะแต่งกลอนร้องไกลภาษา Thai จำเรียงสื่อสารสำเนียง
นี่ครับ ดีมาก
รถเขาบีบแต่รถเขาบีบแต่
คอมมอนตะกะ <laughs> ข้างนอกรถ
อุตส่าห์ชมจะได้สเปคไหมเนี่ยนะ
ชาพาเพลินเรินชื่นแฟนเอาเสียงซอคลอแคนเป็นศิลปะอีสาน
อุ้ย
บอกเลยว่าถือว่าเป็นหมู่บ้านที่คึกคักมากเนี่ยนะนั่งดูกันอยู่มินะคะ สวัสดีนะคะทุกคน
เวลาแล้วเสียงเขา
เอ้ยทุกคนหิวเลย
โอ้คึกคักมาก
ครับครับ
มานั่งกินตรงนี้ก็ได้ กินก็คือ
หน้าเหมือนชิงกัวโทจัง
กินตรงน่องเหรอคะ
แล้วแต่กิน
ลองชิมน่องก่อน
ลองชิมน่องโอ้เมื่อกี้ดึงออกมาดังฟึบ
น่องมันไม่ได้หมักเครื่องน่องมันจะไม่มีมันจะไม่
โอ้
แต่ดูก็น่าอร่อยนะครับ
โอ้น่องไม่ได้หมัก
น่องไม่ได้หมักข้างในเลย
เหมือนไก่ อันนี้คือกัดเลยเหรอคะ
เมืองไก่
ระวังร้อนเลยนะ
เมืองไก่
เป่าก่อนเป่าก่อน
มันกัดได้เลยเหรอคะ
กัดได้เลย
เออยัดไส้ออกมานะยัดไส้ออกมาครับ
โอ้โห มันเป็นแบบน้ำอะไรนะคะ
น้ำกะทิน้ำเครื่องน้ำ
มันปิ้นออกมาเลยค่ะ
<laughs> กินโคกดีกว่าครับ
สุดยอดเลย
คุณป้าก็ยังบอกว่าสุดยอด
เหมือนไส้อั่วเลยนะคะ
ใช่
เออนี่คือไส้อั่วกบ
ไส้อั่วกบ
เครื่องมันเข้ม
ไม่ตำเองไม่ใช่เครื่อง
หยุดหยุดไส้อั่วกบก็คืออีสานสไตล์のカエルソーセージดีกว่าครับอีสานสไตล์ดีกว่าครับ
อร่อย
ต้องกินกับข้าวแค่เลย
น่าแหละดูเนี่ย
กินกับข้า
ข้าว
ว
เมื่อกี้ผิดบอกว่าจะใส่อะไรนะใส่ผ้าไหม
โอ้มีพริกด้วย
ลุงกินเนาะ
แต่เดี๋ยวผ้าไหมหนูเลอะ
ไม่ใช่ใส่เสร็จก็ซื้อไง
อ๋อใช่แต่หนู คำว่าอร่อยนี่พูดยังไงนะคะ
จะได้จะนับเลย
นี่ดูนะ
อะไรนะจารังจารัง
สมุนไพรทั้งนั้นเลย
โอ้
รสก้อยมากเลย มันคือไส้อั่วแหละ ที่รสชาติแบบเข้มสุดๆเลยอ่ะแล้วหนังกบก็กรอบประมาณนึงเลยอ่ะที่ดีกว่าไส้อั่วคือมันเหมือนได้กินน่องกบด้วยอ่ะ
หมอชิมเย็ดแพ้
อร่อยค่ะ ขอบคุณนะคะที่ทำให้พวกมิ้นกินนะคะ
จ้าไม่เป็นไรจ้า
อร่อยมาก
ศิลปะอีสานใต้ จนลงยัวพุทจูนพุททุนมานาย
โอ้โหถ่ายรูปกับกบ
อร่อยมากแล้วเดี๋ยว
เห็นด้วย นึกโคกรสชาติคิดว่าอร่อยครับถ้ารสชาติไส้อั่ว ยาไส้อร่อยครับ กบยาไส้ ไส้อั่วกบ
จะกิน ซื้อผ้าไหม ถ่ายรูปนิดหน่อย เดี๋ยวก็จะไปสถานีรถไฟค่ะทุกคนบอกลาคุณป้าก่อน
อุตส่าห์ช่วยถ่ายรูป
ฝากหนูขอ
ด้วยกันทุกคน
ยินดีต้อนรับสู่สุรินทร์อย่างเงี้ยยินดีต้อนรับสู่บ้านสวายก็ได้มาอยู่ข้างหลังหนูก่อนจะได้แบบว่าพูดพร้อมกัน
โอ้ยใจใจใจครับอีใจครับ
จืนแมวบางโอนโม
โอโกสนะโกสนะ
สระกุเซ่ตำบลสวายอำเภอเมืองสุรินทร์ เฮ้
ตอนนี้นะคะก็มาอยู่ที่สถานีรถไฟ
อ๋อ
สุรินทร์แล้วเรียบ
คุณมิ้นโทรไปในสุรินทร์ ต่อไปอีกที่หนึ่งครับดูคลิป I Roam Alone สุดยอดมากครับสนุกมาก ถ้ากาตอนนี้สนใจว่า กบยัดไส้ กินได้ที่ไหน ต้องไปที่นี่หรอหรือว่า กินที่ในกรุงเทพได้ไหมครับ ใครรู้จักนะส่งให้ตากะที่เขียนคอมเมนต์ให้หน่อยด้วยครับ สนใจอนาคตอยากไปครับ โอเคนะ ต่อไปทากะเช็ค ช่อง I Roam Alone บ่อยๆนะครับถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจกดติดตามให้ Omiyage JAPAN ด้วยครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ